ครับพาคุณผู้ชมไปที่สงขลากันหน่อยกับงานมหกรรมกีฬานะครับ SONGKLA BEACH FESTIVAL 2022 ครับซึ่งแน่นอนว่างานนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับได้รับผลตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันระหว่างจังหวัดสงขลาค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติผนึกกำลังกับสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาค่ะสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสมาคมกีฬากระดานโต้คลื่นแห่งประเทศไทยค่ะและหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งบรรยากาศงานจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เรานำมาฝากกันไปติดตามชมครับ
สร้างความคึกคักให้หาดซิมิลาจังหวัดสงขลากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสำหรับมหกรรมกีฬา SONGKLA BEACH FESTIVAL 2022 ซึ่งเป็นมหกรรมการแข่งขันกีฬาทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศหลากหลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเพื่ออาชีพ เพื่อความเป็นเลิศ และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะกีฬาทางน้ำที่ได้รับความสนใจอย่างมากนั่นก็คือ กีฬากระดานยืนพายหรือซับ และกีฬาสุดเอ็กซ์ตรีมอย่างเซิร์ฟสเก็ต งานนี้ยังมีกิจกรรม Beach Life กิจกรรมสุดชิลท่ามกลางหาดทรายขาวน้ำทะเลใสที่ให้นักท่องเที่ยวสายกีฬาได้ทำทั้งกิจกรรมบนลานสเก็ตและลองเล่นเซิร์ฟ ซับ สกิมบอร์ด และยังเป็นจุดรวมตัวของนักเที่ยวสายชิลสายช็อปเพราะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าแสนเก๋มากมาย เพิ่มเติมจังหวะและสีสันยามค่ำคืนให้นักท่องเที่ยวได้เต้นรำย่ำทรายไปกับเพลงแดนซ์มันๆของเหล่าดีเจแถวหน้า และไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำของไทยที่สับเปลี่ยนกันมามอบความสนุกตลอดการจัดงานทั้ง 3 วัน สำหรับงานดีๆแบบนี้ต้องมีครั้งต่อไปแน่นอน เพราะ SONGKLA BEACH FESTIVAL นอกจากจะเป็นมหกรรมกีฬาที่สร้างรอยยิ้ม ความสุข และความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้ว ยังสร้างเงินสะพัดให้กับจังหวัดสงขลากระจายรายได้ให้กับชุมชน ด้วยการท่องเที่ยวเชิงกีฬา พร้อมเปิดทางสู่การเป็น sport city และศูนย์กลางในการพัฒนานักกีฬาเอ็กซ์ตรีม เซิร์ฟ และซับของภูมิภาคอาเซียน ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้หลั่งไหลมาสู่จังหวัดสงขลาได้ในอนาคต